วัว เจวิตครับเจวิตวัว size mini นะครับวัวหล่อ size mini มาแล้ว
จ้า
นี่ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ตัวละหมื่นพันค่ะ
หมื่นพันมีตัวครับตอนนี้
จ้ะ สองสี่หกแปด แปดตัวขายไปแล้วสามตัว นี้
ไปแล้วนะครับดูสังเกตดู
จ้ะ
ที่ที่ขีด
ขีดสีไว้เนี่ย
สีไว้เนี่ยนี่ไปถึง
จ้ะ
ขายแล้วนี่ขายแล้วเท่าไหร่ครับที่ขายไป
จ้ะ ขายไป สะสามหมื่นสองพันสามตัวพร้อมส่งเถิน
บริการดีเหลือเกินเนี่ย
<laughs> เนี่ยเจ้าของ คนซื้อ
มาจากอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับตัวที่หนึ่งที่สองแล้วก็ตัวที่สาม
จ้ะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สาม
สามหมื่น
สามหมื่นสองพัน
สองพันบาทมีอะไรบ้างบริการ
จ้ะ ฉีดวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยแล้วก็ยาฆ่าพยาธิ
ขอนุญาต
จ้ะ
แล้วก็ ส่ง
ส่งด้วยส่งฟรี
ส่งฟรี
<laughs> ราคาพร้อมส่งเถิน
ราคาพร้อมส่งครับ มาใครสนใจก็โทรถามได้เลยนะครับชุดนี้เก่งเก่ง
จ้ะ แก่งๆดีไซส์มินิค่ะ
เก่งครับเก่งครับผม นี่หมื่นต้นนะครับอันนี้ไปแล้ว ไปแล้วคัดได้ มาขยับมาข้อนี้
คอกนี้ตัวละหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตังค์นี่ไปเก็บตรงนู้นหรือเปล่า
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมาจำหนูไว้
มาจับเท่าไหร่
สักหน่อยพันหนึ่งก็ได้
พันหนึ่ง
แล้วก็มาจำกันครับมาจำกัน
<laughs> ประเดิมกัน
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยว ถ้าจำพันหนึ่งก็เหลือสามเนาะ
ห้าหกเจ็ด
จ้ะ รถออกเดี๋ยวหนูโทรบอก
นะเดี๋ยวรอเขาวางมัดจำกันแป๊บ
บอกให้เขาว่าเจอด่านที่ที่ใต้เถินน่ะก็ด่านบ้านวังหินน่ะ
จ้ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวผม
มาอันนี้
ชุดนี้หมื่นสามห้าร้อยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดตัว
จ้ะเจ็ดตัว
อายุเท่าไหร่ครับแบบนี้
ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนค่ะ
ครับ หมื่นสามพันห้าร้อยบาท หกเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ลบ ลูกลูก
รุ่นรุ่นกลางถือรุ่นกลางสวยใช้ได้
เชื่อง
ดูครับก้มกินฟางครับไม่เงยเลยครับกินอย่างเดียวไม่สนใจใครเลย
เนี่ย ได้เสมอด้วย
มาเลือกมาชมกันได้เลยครับ เจวิกครับ เน้นเป็นโทนแดงนะครับเน้นสีแดง
ได้สีแดงๆสดๆเลย เจ็ดตัว
เอ๊ะตัวนี้หัวโล้นสวยเจ็ดตัว แล้วขยับมาอีกคอกนึง
อีกคอกหนึ่ง
โตมาอีกหน่อย
ตัวละหมื่นห้าแปดร้อยชุดนี้
ห้าตัวเลย ห้าตัวใช่ไหม
สี่ตัว
สี่ตัวนะหมื่นห้าพันแปดร้อยนะ ปึ๊บ ลุก มีตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้
จ้ะ แล้วก็ไอ้ทรงฟองวัวตัวนึง ราคาเดียวกัน
หมื่นห้าพันแปด
จ้ะเนี่ย
ตัว
ตัวนี้แล้วก็ทรงพ่องัวนี่ด้วย
หนึ่ง สองนี่
นี่สามตัวเรียงเนี่ยหมื่นห้าแปดร้อย
สาม ครับผมรวมตัวนี้ด้วยนะ
แล้วก็ตัวนี้
ตัวละหมื่นห้าพันแปด
จ้ะพ่องัวนี่ด้วย
ถ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวนี้ตัวเดียวหมื่นหก
ครับหมื่นหกพันครับสวยๆครับหน้ามนมน
จ้ะ
หนังย่นย่นโอ้โหหนุ่มหล่อ
หนังดีเลย
หนุ่มหล่อหน้าตาดีตัวนี้
อายุหกเดือนเอง ตัวเนี้ย
ครับคุ้นด้วยครับนี่จับจะไปทางไหนก็ได้คุ้นดีจริง แน่เอาไว้
มัน
เลี้ยงต้อยสวยๆสวยๆเลยนี่ย่นดีจังหมื่นเท่าไหร่นะครับ
หมื่นหกตัวเดียวค่ะ
ครับผมแล้วตัวนี้
ตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้า
จ้ะ
ติดไทยๆสักนิดนึงแต่แข็งแกร่งดีใช้ได้ หมื่นสี่พันห้า
จ้ะนี่ไม่มีคู่มีตัวเดียว
ครับผม
ได้อายุด้วย
ครับอายุดีด้วยครับ สนใจก็มาหาเจวิกครับโอ้สวยจริงเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าเก้าสามเจ็ดแปดเก้าหกศูนย์สามค่ะ
ครับผม อาบรรเลงโทนทองครับ
ครับ สวัสดีครับ
มากี่ตัวครับ
ครับ สวัสดี ยามเช้า
นี่ มากี่ตัวครับอ่ะ
<laughs> พอดีหยุดไปประมาณเดือนครึ่ง
หยุดไปทำอะไรมา
<laughs> งัวมัน <laughs> ก็ไปนอนอยู่ไม่ได้ทำอะไรงัวมันจุกเอามาก็ขาดทุนไอ้งวดนี้เอามาสิบห้าตัว
อ๋อ ครับ
ขายได้ไป กี่ตัวแล้วนะ ขายไปได้แปดตัวเจ็ดตัวละ
ขายไปเจ็ดแล้ว
เออ ขายไปเจ็ดแล้ว
หยุดไปเดือนครึ่งหยุดไปนอนเฉยๆ
<laughs> ไปนอนเล่นอยู่บ้านนี่
<laughs>
นอนทำใจอยู่
ทำใจกับราคานะครับ
<laughs> ราคามันเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมาแล้วครับไม่หยุดแล้วพอผลมา
เออ เอาครับผม มาดูที่ขายแล้ว
ให้ขายแล้วหนึ่งสอง
นี่นะ
เออ
ฟันแท้กี่ซี่อาแบบเนี้ย
สี่ซี่สองซี่หนึ่งสองสามไอ้สามตัวนี่ไปสุพรรณเหมือนกันเนี่ย
ครับผม ครับเท่าไหร่ครับ
ตัวละสามหมื่นสี่ตัวใหญ่ๆนี่
สามหมื่นสี่พันฟันแท้สองซี่ถึงสี่ซี่นะครับ
เออ เออ เออสามตัว
สามตัว
อืมไอ้คู่นี้ก็ไปสุพรรณเหมือนกันเสียบินนะมั้งเนี่ย
มาแล้วก็ อันนี้สองตัว
นี่สองตัวหกหมื่นแปดขายเมื่อเช้านี่เอง
ครับผม หกหมื่นแปดก็สามหมื่นสี่เหมือนกันหรือว่าตีราคายังไง
อ่าสามหมื่นสี่ อ่าสามหมื่นสี่เหมือนกัน
ครับผม
อืม
ขายเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้านู่นอันนี้ขายเมื่อวาน
ครับ
สองตัว หมอโจ้
ครับเท่าไหร่ครับแบบนี้
หมอโจ้นี่หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้า
เออสองตัว
ครับตัวละสามหมื่นสองพันห้าเนาะ
อ่าครับผม
ของอาบะเลงโทนทอง
เหลืออีกแปดตัว
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับที่ว่าเหลืออยู่ราคาร้องเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันดูถ้าคลิปเขาทุกอาทิตย์ไม่ได้มาเลย
<laughs> มาแล้ว
ยังไปเดือนครึ่ง
สามตัวนี้ฟันแท้กี่ซี่เข้ามา
สามตัวนี้ยังไม่ได้ขายฟันแท้สองซี่
ครับ
มามั่นกระทบได้ละลูกกระบามั่นเลย
ครับผม ครับผม
มาจากอีสานงัวมาก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ลองตัวละสามหมื่นสามห้าร้อยสามตัวนี้ต่อได้อยู่
ต่อได้ด้วย
เออต่อ
สามหมื่นสามพันห้าราคาร้อง คูณสามเข้าไป <laughs> ถ้าชอบก็มาต่อรองกันครับของอาบะเลงครับ ไปดูอีกห้าครับ
เหลืออีกอีกห้าตัว อยู่บ้านเปล่าๆก็ไม่ได้อะไรนอนเดียว
<laughs>
เออยังเดือดขึ้นพอดีเลยแต่น่านยังไม่มาเลยเนี่ย
เออพี่นาคก็
ยังพร้อมกันนะ
พี่นาคก็ยังพร้อมกันนะคอกนี้ยังไม่มาเลยนะ
เออพร้อมกันเลย ยังไม่มา
ทำใจกับราคาบ่ได้
เออราคามันไม่ได้มามันถูกมันขาดทุนขาดทุนก็เลยเออหยุดไปสักหน่อยบ้าง
เออ
แต่ก็เริ่มมาแล้วที่นี่จะไม่หยุดแล้ว
ครับแล้วแล้วราคาตามบ้านเป็นไงอะ
ราคาตามบ้านมันก็ยังพอจะรู้สึกว่ามันก็จะลงมาตามตลาดแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนมันลงไม่ลงนี่เหรอ
ก่อนไม่ลงแล้ว
อืม
มีห้าตัวฟันแท้สองซี่สี่ซี่
ครับ ครับ
อืม
เท่าไหร่ครับ
นี่ลองสามหมื่นสองพันห้า
อืมสามหมื่นสองพันห้า
มีคนต่อแล้วก็ให้สามหมื่นพันห้าเนี่ยห้าตัวนี้
ยังเกี่ยงเงินกันเกี่ยงกันห้าพันนะ
<laughs> ฟันยังตัว อ่า
เกี่ยงกันตัวละพันนะ
ครับเพียงเป็นตัวละพันพันแท้
อืม อืม
ดูเลยครับ
นี่ครับ
สนใจมากเนี่ย
มาเลยชุดนี้
งัวหน้าขุนอายุดีเหอะเลี้ยงสองปีแล้วก็ซื้อไปคู่ละหกหมื่นรุ่นงัวแพงซื้อไปเลี้ยง
เออ เลี้ยงสองปี
อืมสองปีเลยก็ซื้อไปเลี้ยงงัวเนี่ย
อืม
ก็ซื้อไปรุ่นงัวแพงเนาะ
ครับแล้วเขาไปเลี้ยงแบบไหนอาเนี่ย
เขาก็ไปเลี้ยงหญ้าเนี่ยนะเลี้ยงหญ้าเขาไม่ได้ขุนได้เลยปล่อยทุ่งแล้ว
ผูกหรือปล่อย อ๋อ
ปล่อยทุ่งตอนเย็นก็มาเข้าคอกส่วนมากจะเลี้ยงไม่ค่อยดีแต่ผิวพรรณดีแล้วอายุดีแล้ว
ครับ ผิวดีแล้ว อายุดีใช้ได้จริงๆนี่ขุนออกดี
คนสุพรรณเขาประกันราคาไว้แล้วถ้าขายนัดนี้ไม่ได้ นัดหน้าเขาจะเอา
<laughs>
<laughs> เขาบอกลุงไว้ผมถ้านัดหน้านะ
เออครับผม
เราก็เขาบอกว่าถ้าขายได้ขายไปเขาว่างั้นเออเราก็เออยังดีใจอยู่
เออถ้าขายไม่ได้ก็เอาไว้เขา มาถ้าสนใจเบอร์โทรอะไรครับ
เออ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดศูนย์หก สามห้าห้าเจ็ด
ครับผมกับอาบรรเลงโทนทองนะครับโทรมาสอบถามได้
โอเคครับ ทองครับผม ครับ
หมูออด
ครับพี่เหน่งค้าวัววันนี้มากี่ตัวนะครับพี่
วันนี้มา เจ็ดแปดตัวครับแปดตัวขายไปห้ายังเหลือสาม
ขายไปห้าแล้วเหลือสาม
ครับ
ดูชุดนี้ก่อนนะครับโอ้โหชุดนี้สเปคเนาะพี่เนาะ
ครับแก่ดี
เออฟันแท้กี่ซี่อะพี่
ฟันแท้ประมาณสองกับสี่ครับ
ครับ แล้วกี่ตัวชุดนี้
อันนี้ชุดนี้ห้าตัวครับ
ห้าตัวนะปีนกันอยู่นะ
ห้าตัวครับ
มาสองชุด
ห้าตัว
อ่าชุดนี้ห้าตัวราคาเท่าไหร่ครับที่ขายไป
จะ ขายไป สองพันห้าสองร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันสองร้อยบาท
ครับผม
มีวาสนาไปอยู่กับ
ลุงออดครับ
ลุงออดฟาร์ม
ครับผม
นี่วันนี้ลุงออดฟาร์มมาอีกแล้วครับ นัดที่แล้วก็มานัดนี้ก็มานะครับเพชรบุรี ลุงออดฟาร์มอยู่หุบกระพงจังหวัดเพชรบุรีครับผม สองหมื่นห้าพันสองร้อยผัดฟันแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม
หน้าเนี่ยหน้าแก่หน้าแก่ชุดนี้ห้าตัว
ยังสามตัวครับ
มาเราจะดูที่เหลือสามตัวมันไม่ใช่เหลือหน้ามันคนละชุดกันเนาะ
คนละชุดครับอันเนี้ยยังยัง
อ่า ไม่ใช่วัวเหลือครับ
ราคายังไม่ตรงกันครับ
เท่าไหร่ครับพี่
คู่นี้ลองไว้ หกหมื่นสามครับ
หกหมื่นสามพันสองตัวเหมือนเหมือนกัน
ครับ
พัดฟันอ๋อฟันแท้
พันสี่ครับพันสี่
ตอนนี้ตัวนี้สี่ซี่เห็นแล้ว
อันนี้ก็สี่ครับ
นี่ก็สี่ซี่หกหมื่นสามพันครับ
นี่ยี่สิบสองห้าร้อย
อ๋อเบาๆย่อมเยาสองหมื่นสองพันห้าราคาร้อง
ราคาเบาๆครับ
ข้างในรู้ไหมพี่ของใคร
อันนั้นขายแล้วครับ
อ่ะขอดูหน่อย ไปพี่
นี่นี่นี่
ขอชมหน่อยข้างใน
ตัวนี้ตีนมันไว
เอาตีนไว้เหรอ
ตีนไปนี่ยัง
เออไปไปไป นี่ ตัวนี้ก็ไปไหนครับ
ตัวนี้ชุดเดียวครับชุดชุดนู้น
เออเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้ก็ยี่สิบห้าสองร้อยครับ
ครับผมอยู่ในชุดเดียวกัน สามตัวนู้นนะ รู้ไหมรู้ราคาไหม
สามตัวนู้นของออฟครับ
ครับของพี่อ๊อฟขายไปแล้วเนาะ
ขายแล้วครับ
เท่าไหร่พี่รู้ราคาไหม
ตัวแดงสามสิบสองครับ ไอตัวใหญ่นู่นสามสิบห้า
นี่นะ เออตัวนี้
ตัวนี้ ยี่สิบห้าสองร้อยครับ
ตัวนี้ยี่สิบห้าสองร้อย
ครับ
ตัว
ตัวแดง
ใหญ่นู่น สามหมื่นห้า
ไอตัวใหญ่โดนสามหมื่นห้า
ตัวแดงสามหมื่นสอง
ตัวแดงสามหมื่นสองครับ
สาม สามตัว
ตัวยังใหญ่ครับ แก่กัก
<laughs> แก่จริงนี่ครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะได้วัวอ๋อตัวนี้มันหูมันยาวเนาะ
อันนี้หูยาวครับ
ครับสามหมื่นห้าพันไปแล้ว ดูสามหมื่นสอง
หูยาวราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมใช่ครับนี่สามหมื่นสองนะครับตัวแดงตัวกลางนี่
ครับ
นี่ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับถ้าอยากจะได้วัวพี่หนิง
ศูนย์เก้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์แปดครับผม
ครับผมโทรมาสอบถามได้
โทรได้ครับโทรได้ครับบอกซื้องัวตรงไหนบอกครับโทรได้เลยครับ
ได้เลยนี่นะครับพี่หนิงอยู่แถวไหนครับถามวัวแถวไหน
ผมอยู่ วังน้ำขาวครับ
วังน้ำขาวบ้านด่านลานหอย
ครับผม ครับผม
ถ้าอยู่แถบนั้นอยากจะขายงัวก็โทรหาพี่เหน่งได้นะครับ
อืม ครับซื้อเยอะ
ครับผม
ถ้าราคาตรงกันครับผม
<laughs> ครับผมนี่ครับวันนี้มีโอกาสต้อนรับพี่น้องมาจากประเทศมาเลเซียครับผมนี่ มาชม งานที่ตลาดวัวของเรานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คนที่ติดต่อมาครับผมนะครับ
เรามาจาก สำนักงานศาสนามลากาประเทศมาเลเซีย
ประเทศมาเลเซียครับผมนี่มา
ประเทศมาเลเซียเรามาที่นี่ สิบห้าคน
ครับ
มีหัวหน้า มาลากา มิสเตอร์อักมัล
ครับ อ่าสลามอะลัยกุมวะอะลัยกุมสลามครับ
Uh, Assalamualaikum. Uh, kami dari Melaka. Pertama, bersama kami ada sepuluh orang, termasuk juga daripada Kementerian Kewangan Malaysia.
ครับ
Uh, kami plan sebenarnya untuk uh, buat yang konsep yang sama di Melaka. Kita kita harap kita akan dapat laksanakan tahun depan, insyaAllah. Hari ini kita bersama-sama belajar uh, bagaimana mereka mengumpulkan lembu-lembu di kat sini. Nampaknya pelbagai jenis lembu yang ada. Alhamdulillah kami dapat maklumat yang baik dan kerjasama yang baik. Maybe kita laksanakan tahun depan, insyaAllah.
ครับผม แปลได้ไหมพี่แปลแปลสักหน่อย
แปลใครแปลนะแปลแปลนี่นะ
เขาว่าไหม
ไม่เป็นไร
อ้าวรบกวนแปลเป็นภาษาไทยหน่อยครับผม ที่เขาพูดเมื่อกี้นะพี่ นิดนึงนิดนึงนี่
เรามาจากศาสนา
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอ่อ
คร่าว
เอ่อเราเอ่อสิบ สิบคนมาจากเอ่อ เอ่อสำนักงานศาสนามลากาประเทศมาเลเซียมาที่นี่เยี่ยมวัวไทยนะ
ๆครับ
วัวไทยตอนนี้มีเยอะๆประมาณแปดร้อยตัว
ครับ
เอ่อเราที่นี่อยู่ที่เอ่อ เอ่ออะไรนะจังหวัดตากนะ
จังหวัดตากครับ
เอ่อตำบลเอ่อ
วังประจบ
วังประจบ อ่าขอบคุณมากนะคนที่นี่เอ่อคุณผู้กองปัญญาบุญอินนะ
ครับ
เอ่อเรามีหัวหินเอ่อ
นี่มีคนไทยพามาด้วย
อะไรนะหัวหน้ามิสเตอร์อักมาลนะจาก อ่าประเทศเอ่อจากเอ่อศาสนามลากา
ครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผมนี่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับ อ่าจับใจความประมาณนี้นะมาจากประเทศมาเลเซียครับมาชมวัวที่ตลาดเราติดตามทางช่อง YouTube ครับนี่ ก็ได้ช่อง YouTube ช่วยเป็นสื่อกลางให้กับเรานะครับได้พบได้เจอกัน อ่า ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษามาเจอกันครับ นี่ นี่เซลฟี่กันก่อน ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่จะใช้ทำการซื้อขายวัวกันนะครับกับต่างประเทศครับ สัญญาณดีเริ่มมาแล้วครับพี่น้องสัญญาณดีเริ่มมาแล้ว
น่าจะสีนะ
โอ้ฟันแท้น่าจะสี่ซี่ครับตัวนี้ของ
ครับ
ชำนาญครับโอ้ใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆเลยหัวใหญ่นะ
สี่หมื่นหกครับราคาร้อง
ร้องสี่หมื่นหกพันนะครับ
พ่อพันธุ์ครับ
ใครอยากได้เป็น
พ่อพันธุ์ได้เลยครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ทรง เออพ่อวัวก็ได้
ครับ
ใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ดีครับ
เข้าขุนก็ได้ครับ
เขาขุนก็ได้เป็นพ่อวัวได้สี่หมื่นหกราคาร้องอยู่
ครับผม ครับสี่หมื่นหก
ครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดสามเก้าห้าสองหกสามศูนย์สี่ครับ
ครับผมเราไปดูต่อ
เหลืออีกตัวครับตัวใหญ่เหลืออีกตัวครับ
ไปดูอีกครับ มากี่ตัวชำนาญนะ
มาสิบสี่ครับ
ขายมั้งยัง
ขายไปเก้าแล้วครับ
ครับผมมาดูตัวนอนนี่ข้างหน้า
ตัวนอน ตัวนอนนี่สามสิบแปดครับร้อง
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับสามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
ฟันแท้ซีครับ
ตัวนี้ฟันสี่นะครับ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ใหญ่จริง
ครับลองไว้สี่สิบแปดครับสี่หมื่นแปดพัน
ๆร้องสี่หมื่นแปดพันบาท ฟันแท้กี่ซี่ครับอ๋อฟันหกนะตัวนี้ฟันหก
หกซี่ครับ ครับผม
ใหญ่ครับสูงท่วมหัวเราเลย มาคู่นี้
ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นครับ
ไปแล้วนะขายยัง
ยังครับยังไม่ได้ขาย
อ๋อร้องสามหมื่นอ้าว
ลองสามหมื่นครับ ยังไม่ได้ขายครับตัวนี้
ไล่ให้ดูหน่อย เขายาวๆนี่นะครับสามหมื่น
อ่าครับผม
ราคาร้องอยู่ฟันแท้กี่ซี่ครับตัวนี้
หกครับ
หกนะครับ
ครับผม
และชาลูเล่หัวโล้นนี่
อ่าชาโรเล่หัวโล้นนี่ลองไว้สี่สิบเอ็ดครับสี่หมื่นพัน
สี่หมื่นหนึ่งพันครับฟันแท้กี่ซี่
สี่ครับแค่สี่ซี่
ฟันแท้สี่ซี่มา เลาะๆไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
ชำนาญนี่ไปหางัวจากที่ไหนมาครับ
อ่าสายเหนือครับ
สายเหนือ
เชียงใหม่ลำปาง
เชียงใหม่ อ่า
ครับ
เชียงใหม่ก็ในตลาดใช่ไหม
ในตลาดครับ
ตลาดฟ้าบดวันเสาร์
อ่ะ ครับผมเช้าวันเสาร์ครับ
ก่อนลำ ลำปางก็
อ่าเช้าวันจันทร์ครับเกาะคาครับ
เกาะคาเช้าวันจันทร์
ลำปางหลวงเกาะคา
ครับแล้วก็มาลงมาขายที่นี่นะครับชุดนี้ล่ะ
อ่าสองตัวนี้ สองตัวนี้ขายไปหกหมื่นพันห้าครับ
ตัวมันมีเข่าเลยนะ
อ่าตัวมีเขากับตัวนี้ครับตัวเป็นประมาณอ่าคู่นี้ครับ
อ๋อคู่กันนะสีสีเดียวกันหกหมื่นเท่าไหร่
หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
โอ้โหหนึ่งพันห้าร้อย
ขายไปแล้วครับ
<laughs> นี่นะฟันแท้กี่ซี่
ส่วน ฟันแท้มีสองกับสี่ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ขายให้เสียชอบไปแล้ว สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันเจ็ด
ครับผม
นี่ครับอันนี้สามหมื่นกว่า
อ่ะ
อันตัวนั้น
สามหมื่น
สองหมื่นกว่า
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ครับ ครับผม ไปเดินไป โอ้วันนี้พี่ชอบก็ได้หลายตัวเหมือนกัน
อ่ะได้หลายครับ
เอาละครับมาดูชุดนี้ชาโรเล่ตัวนี้เท่าไหร่
ครับ ชาโรเล่ตัวนี้สามหมื่น สองพันครับ
ขายแล้วเนาะ
ขายแล้วครับ
นี่สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองครับ ตัวนี้สี่หมื่นสามพันครับ
แล้ว ตัวหัวล้นลำตัวยาวนี่สี่หมื่นสามโหยาวจริงไปไหนอ่ะ
สี่หมื่นสามพันครับขายแล้ว เอ่อพี่วิครับ
โอ้โหพี่วิชาญแย้มแค่นี้
กำนันที่สระแก้วครับ
ครับ พี่วิชาญนะครับโอ้โหสี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นสามพันครับ
โอ้โหสวยๆมา
ตัว เริ่มเทิม คนนี้ห้าหมื่นสี่พันครับ
ตัวละสองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ
เป็นราคาขายแล้วครับตัวละสองหมื่นเจ็ดฟันแท้กี่ซี่
อ่ะ อืม ตัวตัวนี้มันสี่ครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ดูนะครับ
ครับ ครับผม
มันก็น่าจะใกล้เคียงกันแล้วครับ
ครับผมอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแหละ
อ่ะ
ไปเปิดประตูไปประตูไหนต่อครับ
อ่า ห้องนี้ ห้องนี้ตัวละสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
มาดู ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับเสียชอบครับ
หกตัวสองหมื่นสี่พันห้าโหไปปล่อยแบบนี้มีคนมาซื้อ
ครับผม อ่ะเสียชอบครับเสียชอบไปแล้ว
ขายได้ขายได้สองหมื่นกว่าขายได้วันนี้
ตัวนี้สองหมื่นสามพันครับ
ไปหรือยัง
ไปแล้วครับ
ไปอีกแล้ว
เสียชอบเหมือนกันครับ
ชอบเหมือนกันนี่เจ้าเดียวกับชุดหกตัวเมื่อกี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ไปแล้วนะครับสองหมื่นสามพัน
คู่นี้แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นสามพันห้าต่อตัว
ครับผมไปแล้วครับ
ด็อกเตอร์โจ
อ่าครับ
นะ คู่นี้ครับ
โจ้ไปให้ท่านผู้กำกับครับ
ครับ แปดหมื่น
แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน
ครับ
หัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ไป
ใหญ่ครับ
ตายายฟาร์มกาญจนบุรีครับ และในคอกนู้น
ขายคอกนี้นี่ยังไม่ได้เอาขายไปตัวหนึ่งขายตัวเล็กไปตัวหนึ่ง
ชุด ขาย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ตัวไหน
ตัวแดงตัวเล็กเนี่ย
ตัวนี้นะ
ครับผม
ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันห้า
ครับ
เป็นไทยๆนะติดไทยๆ
ครับติดไทยๆนิดนึงครับ
สเปคดีแล้วก็สามตัวนี้
ที่เหลือตัวละ สามหมื่นห้าร้อยตัวใหญ่สามหมื่นสี่พันห้าครับ อ่าคู่คู่อ่าสองตัวนั้นครับ
สองสองตัวนี้ สามหมื่นห้าร้อยหกหมื่นพันตัวใหญ่แดงนู่น
สามหมื่นห้าร้อยครับ ครับ ครับผม
สามหมื่นเท่าไหร่
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย
ครับผม
สนใจก็โทรหาในชำนาญ
ครับผม
ครับผมเบอร์โทร
ศูนย์แปดสามเก้าห้าสองหกสามศูนย์สี่ครับ
ครับผม คู่นี้ของน้าชายนะครับ คู่นี้ฟันแท้กี่ซี่อ่ะ
สี่ซี่แล้วครับ
ตัวละสี่ซี่นะ
ครับ
ร้องเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามพันสองตัวนะครับราคาร้องอยู่มาต่อรองกันได้
ครับ
ฟันแท้สี่ซี่ นี่เป็นสายพันธุ์อะไรนะเนี่ย
ประมาณครับ
มันนะครับผม มาแล้วก็ดูชุดนี้ครับ ชุดนี้กี่ตัวครับ
แปดตัวครับ
แปดเลยนะนับนับตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ครับครับ
นี่นะ นี่ครับไล่มาให้ดูแป๊บนึง ฟันแท้กี่ซี่ครับอ่ะ
ละได้ สองซี่มันไม่ยังไม่ไม่ผัดมั้งครับประมาณสองซี่เลยครับ
ยังไม่พัดก็มีแต่เป็น เป็นสเปคเนาะใช้ได้นะ
ลายลูกที่ไรเพิ่งลูกนี้
นี่ลองเท่าไหร่ครับ
ตัวสามหมื่นสามพันห้าครับ
สามสิบสามห้าร้อยสเปคครับสเปคครับสามสิบสามห้าร้อยนี่
สวยๆทั้งนั้นเลยหวยเนี่ย
อืมสวยหนังดีใช้ได้
หมอลูกอีสานโตบ้านเราอ่ะ
นะ ครับสนใจก็มาต่อรองกันนะครับ ชุดนี้แปดตัวเนาะ
ครับครับแปดตัว
ครับ อุตสาหโตที่นี่แล้วมีไหนครับ มีอีกไหม
มีชุด
ชุดนี้
ครับครับ
ชุดเล็กลงมาใช่ไหม
ครับครับ
กี่ตัวครับ
สี่สี่ตัว
สี่ตัวร้องเท่าไหร่ครับ
สองไอ้มันขายไปตัวนึงเหลือสามตัว
อ้าวขายไปแล้วหนึ่งตัวไหนน่ะ
ขายตัวนอนก็ยืนนี่ยังครับ
ขายตัวนอนไปอ่ะนี่ยังนะชุดนี้ยังนะ นี่เท่าไหร่
ตัวสองตัวสองหมื่นสามห้าร้อย
ยี่สิบสามห้าร้อยครับแก่ๆครับ เป็กครับแล้วไหนตัวที่ขายไป
ตัวนี้ตัวนอน
ตัวนู้นอ๋อตัวนอนเท่าไหร่
ตัวนอนขายไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวให้ได้ใช้ไล่ให้ดูนะ
เฮ้ย
เออตัวเนี้ยตัวที่กำลังลุกมาเนี่ยสองหมื่นห้านะไปแล้วฟาร์มตาแล้ว
ครับ
สองหมื่นห้าครับผม
ตัวนี้ตัวสองหมื่นสามห้าร้อยนะครับ
นี่สามตัวซ้ายมือสุดสองหมื่นสามห้าร้อยร้องอยู่
ครับครับ
ตัวขวาสองหมื่นห้าถ้าอยากจะได้งัวให้โทรหาที่เบอร์
ศูนย์เก้าห้าสี่สามศูนย์สามแปดศูนย์ห้าครับ
ครับผมเอาพี่โจ้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ เป็นยังไงครับผลประกอบการ
ผลประกอบการเหลือสามตัวครับ เอามาเจ็ดสิบห้าตัวครับ
เจ็ดสิบห้า
อ่า เหลือสามตัว
เหลือสามนะครับโอ้โห
เหลือรอยเล็ก
เอารอยไหนมาบ้างพี่
นี่สองหมื่นห้าห้าร้อยครับ
ชุดนี้นะครับสองหมื่นห้าพันห้าอายุกี่ปีกี่เดือน
ก็ มันขวบครึ่ง
อ๋อ
ปีครึ่ง
กี่ตัวนะพี่
เออสิบแปดตัวครับ
สิบแปดตัวคอกที่หนึ่งอีกคอกนึงอยู่ไหน
นี่ครับ
อ๋ออยู่แยกกันนะนี่นะ
ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าครับ
มันเต็ม
แบบนี้ ไปซะแล้วสองหมื่นห้าพันห้า เจ็ดสิบสองเหลือสามครับพี่น้องของพี่โจ้นะวันนี้
นี่นี่เหลือสามตัวนี่
อ๋อสามตัวนี้ที่จะเป็นสีดำหนึ่งตัว
ครับ
สีแดงสองตัวนั่นนี่สามตัวนะครับร้องเท่าไหร่พี่
อ่า ลองไว้สามสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
<laughs> มาอยากได้งัวเลหลังมาหาพี่โจ้เลยสองหมื่นพันห้าคูณสาม นี่อันนี้ก็สองหมื่น เท่าไหร่พี่
นี่สองหมื่น ห้าพันห้า
อืมห้าพันห้านะ
ร้อย
สองหมื่นห้าพันห้านะ
ครับ
นี่ไปแล้วครับ
สิบแปดตัว
สิบชุดสิบแปดตัว
ครับ
ของพี่โจ้ครับ แล้วชุดนี้ล่ะครับ
สองหมื่นสามผู้ใหญ่ทุม
กี่ตัว
สี่ตัวครับ
สี่ตัวสองหมื่นสามพันครับ ไปลุงออดฟาร์มนะครับ
ครับ
และข้องไหนครับ
โน่น
ไปเลยพี่ไปไปทางไหนดี
มานี่กันเลย
เออ ค่อยๆเดินนะ คาดการณ์เอ้นัดนี้เป็นไงพี่สรุป
ก็ก็ขายดีครับ
ขายดีนะ
ครับ ครับ เจ้าเขา ไปตัดหญ้าไปไปไงไม่รู้วะ
พี่แล้วนี่ล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูชุดนี้นะพี่โจ๊ะแล้วชุดนี้ล่ะพี่
เออ
พี่โจ๊ะ ชุดนี้
ชุดนี้สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
ไปแล้วนะ
ห้าตัวครับ
ห้าตัวไปไหนครับ
ไปประดุกอุยครับ
อ๋อปลาดุกอุ้ย
<laughs>
ครับผมสองหมื่นห้าครับชุดนี้ครับ
ห้าตัว
ไปครับ ไปดูอีกหนึ่งคอก นัดหน้าจะเป็นยังไงครับพี่
นัดหน้าก็ไม่รู้ น่าจะไปอย่างนี้นะมั้ง
<laughs> ชุดนี้กี่ตัวครับ
ชุดนี้สิบเจ็ดตัวครับ
ราคา
สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
อ่าฮะสองหมื่นแปดพันห้าครับ
ไปอยู่กับ
ไปไหนครับพี่
พี่ชน
พี่ชนไหนแก
พี่ชน ชนชนชนพี่นง
อ๋อพี่สายชน
อ่า
ชุดนี้ก็น่าจะไปอยุธยา
อ่าอ่าครับ
อยุธยาครับพี่ชน
ขายขายมาตอนเย็นครับ
ขายเมื่อวานตอนเย็นนะ
ครับ
สองหมื่น
แปดห้าร้อยครับ
แปดพันห้า ไปอยุธยาครับ สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัวครับ
ชุดนี้ฟันแท้กี่ซี่พี่พัดฟันนะ
แค่วสองครับ
ครับผม
แค่วสองแค่วสี่
โอ้โหแล้วชุดแดงๆนี่พี่รู้ราคาไหมเนี่ย
ลูกครับ
เท่าไหร่พี่
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นโอ้โห
สองหมื่นแปดพันครับสวยๆสิบสามตัวครับ
กี่ตัวพี่ ชุดนี้สิบสามตัวสองหมื่นแปดพันครับของลุงลุงเบิ้มเนาะ
อ่าของลุงเบิ้มครับ
ลุงเบิ้มโอ้สีเดียวกันเปี้ยเลยวะ
อ่าครับ
มันเป็นงัวแบบไหนมางัวอีสานตัวนี้ละมั้ง
อ่าครับ งอมาจากทางโซนบ้านตะเบิ้มศิริมาศ
อ่า ครับลูกอีสานครับลูกอีสานมาโตที่นี่ครับ ไปแล้วชุดนู้นครับ
ชุดนู้นของผู้ใหญ่ทุมเหมือนกันครับ
ครับ นี่นะโคกเจยุ้ยเกลี้ยงเลย
ครับ เออ <laughs> เออหมดเลยว่ะเจยุ้ย
ขายหมดเลยเมื่อวานเกลี้ยง
ขายหมด
ชุดนี้ครับ
ชุดนี้สองหมื่นแปดสิบเจ็ดตัวครับ
สองหมื่นแปดพัน
สิบเจ็ดตัวครับ
ครับผม ของผู้ใหญ่ทุม
ครับ
ไป
ถูกออกฟาร์ม
ไปลุงออด ไปลุงออดฟาร์มเพชรบุรีครับสองหมื่นแปดพันนะครับ
ครับ ตาแก่
ครับแก่จริงครับ นี่นะครับของพี่โจครับ สรุปแล้ววันนี้
วันนี้เอามาเจ็ดสิบห้าขายเหลือสามตัวครับ
ครับแล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงครับมัน
ก็คนมาซื้อเยอะครับ
คนซื้อเป็นไง
คนซื้อมาเยอะครับ
อืม
งัวก็มาเยอะครับ
หัวก็มาเยอะ
ครับ
แล้วนัดหน้าคิดว่าจะเป็นยังไงครับพี่
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
<laughs> วันต่อวันเนาะ
เพราะมันมันดีดีมาสองอาทิตย์แล้วไงอาทิตย์แรกก็ดี
อ่า ที่ที่แล้วก็ดีนะ
อ่าอาทิตย์นี้ก็ดี
ที่นี้ก็ดีนะ
อ่าแต่กว่ามันอาทิตย์หน้ามันก็จะ
อืม
ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ยังไม่แน่นอน
<laughs> เอาแน่เอานอนให้ได้
มันเดาไม่ มันเดาเหตุการณ์ไม่ได้แต่เดือนที่แล้วก็แย่เลย
อืม ในที่แล้วแย่
อ่า
เราก็ภาวนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นเลยนะ
อ่า ครับ
อืมจะได้ซื้อง่ายขายคล่องเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
สี่หมื่นครับผมราคาร้องอยู่ ตัวแดงนี้ ฟันแท้กี่ซี่ ฟันสองนะ มีมาสามตัวเหลือหนึ่งแล้ว นี่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้สามหมื่น สี่พันไปแล้ว ปิดรายการแล้วสามหมื่นสี่พัน นี่ เขาบอกว่าช่างพงบอกว่าสามหมื่นสี่ดูโตกว่าสี่หมื่นจัง <laughs> ตัวนี้แต่ว่าเขาว่าคนละทรงอีกแล้ว เออเออทรงที่ขายแล้วจะสวย เดี๋ยวดูตัวข้างในตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับปิดปิดไปแล้วเหมือนกันเท่าไหร่นะ สี่หมื่นสามมาดูกันนะ ของพี่สมชายมาจากหลันหอย นี่ตัวนี้ครับสี่หมื่นสามครับ พิจารณากันฟันแท้กี่ซี่อะพี่ชาย ฟันแท้กี่ซี่อะเขี้ยวอะไร ฟันแท้หกซี่ สเปคเข้าขุนครับผม